อยากดู request ทุกคน request นะ
ฮะ
เนี่ยนักดนตรี request นักดนตรีตุลาแบนด์ request อยากดูน้องปายน้องฟุกใช่ไหมน้องฟุกมาน้องฟุกมานี่มาฟุกชอบมานี่ลูกมานี่มามือกีตาร์มาขึ้นมาบนเวทีลูก
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก่อน
เนี่ยมันจะขึ้นเอินเพิ่นถูกอยู่
เราจ้างมาแล้วเราจ้างมาแล้วอย่าไปซีเรียสขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามาพูดความในใจมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นป้องเอาป้องนี่แล้วบาย
บันไดก็มีบักคุ้ยเอ้ยไปตัวน้อยๆคือ
ลูกกะกำลังว่าอยู่
ซ้ำให้นี่อยากปีนลำโพงคือกู ขึ้นหน้าบังลานี่แหละครับลูกไส้ประจำวงกับมือกีตาร์ของปทุมราชแบนด์ นะครับน้อง request น้องน้องปายอะไรแต่นะ เมื่อนี้เมื่อนี้อยากว่าความในใจว่าอยากให้บอกความในใจของเขาว่าทำไมเราถึงต้องเลือกอนุทินอะ
ไม่ไม่ไม่ หลัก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 
โอ้ยไปการเมืองเฉยเลยเฮ้ยไปได้ไงวะ เอาความในใจว่าทำไมถึงอยากดูน้องปายทั้งที่เราก็เป็นไอ้เล่นดนตรีให้กับวงที่ดังมากๆอยู่แล้วอย่างเบิ้มปทุมราชอย่างเงี้ยชื่อเสียงก็โด่งดังอยู่แล้วทำไมถึงอยากเจอน้องทั้งที่น้องก็เป็นเด็กกระโปรงคนหนึ่งสำหรับเรา
ป้าพี่เราขนของลงกันดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมถึงอยากเจอน้อง
มากมากครับมากครับ
ภาษากลางภาษากลางพูดยาวๆ
มากมาก รักครับรักรักรัก
เคยเรียนด้วยกันไหม
บรรยากาศเอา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 ยาวกว่านี้เอายาวกว่านี้
เอาความในใจหน่อยเร็ว เคยเจอน้องที่ไหน เคยเจอน้องที่ไหน
มากมากผมผมเคยเฮ็ดศิลปะนิพนธ์ให้น้องร้อง วาจินินตา ไอ้เป็นคนเฮ็ดวาจินินตา
เออ
ให้น้องมาลอง
วันนี้เขาได้เป็นศิลปินที่ดังแล้ว ครับ
อะ
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ฝากไปถึงอีกคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เขาได้เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเคยเขียนเพลงในศิลปะนิพนธ์สมัยเรียน จนวันนี้เขา โด่งดังเป็นศิลปิน ไอ้เฮียนี่ยังอยู่ที่เดิม ดีใจแทนน้องนะครับก็ขอให้ฟุก นะครับผม เป็นโรคตับ เงินเดือนออกช้า งบประมาณไม่ถูกไม่พอที่จะใช้ชีวิตในวง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อวยพรค่ะอวยพร
อ๋อวันนี้อวยพรไปแล้ว
อวยอวยพรเอาว่าไงอวยพรเหรอ
คนเราบอกว่าเกลียดอะไรต้องได้อย่างนั้น ก็เลยพูดในทางที่สวนกันหลังจากนี้มันจะดีขึ้น อ่ะ กอดกันมากอดกัน ไม่ใช่ แม่เขาสิไหมมึงหรือมาคุยไป ขอบคุณได้ครับไอ้กับจ้างมาเสน่ห์ตันหามูพวกเนี่ยล่ะไอ้
อ๋อ
แบบไอ้เป็นคนมากแบบอีกแนวไอ้มักดิโก
หึ
ไอ้มาคนผิวสีไอ้มาพวกดิโกพวกแอฟริกาไอ้บ่ได้
อ๋อ
ผู้สาวอีสานไอ้บ่ค่อยแน่นดอก
ครับผมกัน
ตัวบ่เห็นแต่ว่าไอ้ถ่ายคลิปเมื่อกี้
ดี
เห็นนะไปกดเบิ่งเด้อเห็นคุยกูเต็มๆเลย อย่าไปลบเก็บไว้เดี๋ยวอยู่ในของ
เป็นนักดนตรีมื้อนี้กูได้เป็นกาดตะวันแดงพี่น้องเอ้ย
อย่าไปลบอย่าไปลบไอ้ขอ
ยังไงว่ากูจะได้เป็นกาดตะวันแดง
ไอ้ขอไอ้ขอไอ้ขอได้ปะขอได้ปะ
ฮะ
ห้ามลบบ่เบิ่งก็ได้แต่ว่าเก็บไว้ขอได้ปะแค่นี้บ่ได้จีบบ่ได้ขอเป็นผู้บ่าวหยังดอกไอ้หูว่าไอ้เฒ่าเอา
เป็นคำขอที่หนักใจแห้งแห้งไอ้
แต่ว่าไอ้ขอให้คลิปตอนที่ไอ้ใส่ส่งได้เจ้าของน่ะเก็บไปเบิ่งได้ปะ
ไอ้เมี่ยมเต็มไหมไอ้
เออไอ้ขอซ้ำนี่แค่นั้นแหละ เหม็นเหล่าไว้
โอ้ย บอกขึ้นมาหลายบ่เคยกินเหล้ายักเทียงโอ้ยขอบคุณไอ้หลายๆครับขอบคุณพี่เบิ้ลด้วยนะคะขอบพระคุณอ่าพี่น้องชาวอำนาจเจริญยังบ่แล้วยังบ่เลี้ยวอีกบ่นี่ โอ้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  ข่อยขึ้นเมียน้ำเจ้าภาพบ่นี่แท้ไปงานอยู่ประมาณสิบกว่างานยี่สิบกว่างานกับบ่เมอยปานนี่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ฟุกด้วยขอบคุณพี่เบิ้ลด้วย ขอบคุณที่ ใส่เข้ามาสร้างสรรค์ปลายจนมาได้เป็นปลายกนกพรจนทุกวันนี้นะคะ